ไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเป็น special episode นะคะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับนายแพทย์สุขปีศรีเจริญเป็นพี่แท้ๆของสองคนนี้ครับผม
เย้
ก็คือ topic วันนี้ก็คืออะไรครับ
ก็คือ อ่ะคุณหมอจ๊อบหรือว่านายแพทย์สุปีของเรานะคะตอนนี้ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะแพทย์ฟรีแลนซ์เพราะฉะนั้น
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
topic ของเราวันนี้ก็คือฟรีแลนซ์ versus corporate นะคะมันมีข้อดีข้อเสียหรือว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเอาวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หมอจ๊อบกันนะคะเอาคำถามอะไรก่อนดีรู้สึกยังไงดีกว่าทำเป็นหมอตอนเนี้ยที่เป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
versus corporate yes
โอ้รู้สึกดีรู้สึกดีสนุกครับมันไม่เครียดเลยกับการทำงานณปัจจุบันนะแต่จริงๆแล้วอาชีพเป็นหมออาชีพหมอเนี่ยเครียดเครียดมากแต่ว่าพอได้มาอยู่จุดเนี้ยมันไม่มีความเครียด
อืม อืม
เลยสนุกเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะไม่มีอะไรเครียดเลยครับรู้สึกดีง่าย
อืม
แล้วข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างไหนลองแบบเมาส์สิ
ๆข้อดีข้อเสีย
เออเออไหนเมาให้ฟังดิ
ใช่ เอออยากจะรู้
ได้
ข้อดีข้อดีเอาข้อดีก่อนข้อดี
อ่าข้อดีมา
ข้อดีก่อนเอาเริ่มแรกๆก่อนเท่าที่ตัดสินใจทำแบบนี้แรกๆข้อดีที่คิดก็คือหนึ่งเลยเราสามารถปรับแต่งเวลาได้ยืดหยุ่น
อืม อืมอืม
อืม
ตามใจตัวเองเลย
อืม
อยากทำงานก็ทำไม่อยากทำก็อยู่บ้าน
อืม
อืม
อยากออกกำลังกายอยากไปเที่ยว
อืมรบกวนถือไมค์เลยนะคะหมอ
ขอบคุณครับอยากไปเที่ยวอยากทำนู่นทำนี่ได้หมดอยากทำอะไรได้หมดเลยไม่มีข้ออะไรผูกมัดไว้นี่ข้อแรก
เออ อืมทำไมอะงานมันไม่มันแบบ
ข้อสอง
ทำไมมันถึงเราถึง manage ได้ขนาดนั้น
ก็เหมือนว่าแบบสมมติอยากทำงานก็เขาอยากรับงานก็รับ
อ๋อ
ใช่ไหมคือเขา
โอเคก็คือเรา manage ได้เองเออ
ใช่เราเหมือนเองอยากรับงานก็รับไม่อยากทำก็ไม่รับเวลาเขามีปกติแล้วในหมอมันจะมีประกาศรับงานหาแพทย์พาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ อ๋อ เออ เออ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 
อืม
ตามที่ต่างๆ
อืม
ถ้าเราอยากไปว่างานนี้มันเหมาะกับเราเราอยากไปรับ
อืม
งานนี้ไม่เหมาะไกลไปไม่รับ
อืม ก็ไม่รับอ๋อ
อืม
ประมาณนี้
แล้วมันยากไหม
เออ
การที่เขาจะมาติดต่อเราแบบหรือเราจะ
มันต้องมี connection ไหม
ไม
เออ่ไม่ยากไม่ยาก
ยากไม่ยากไม่
หรอ
เลยเหรอ
ยากใช่ใช่มัน
อ๋อ
จะมีการประกาศแบบเป็น public อยู่ใครเห็นก็เอาไปได้เลย
อืม อืม
เมื่อก่อนนู้นเลยมันจะมีแบบประกาศในเว็บต้องเข้าไปดูในเว็บ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันสบายมากมันจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มไลน์เงี้ยประกาศหาแพทย์ได้เลย
อืม อ๋อ
อืมอ่าโอเคอ่ะข้อดีหนึ่งก็คือแบบ manage ได้อยากไปไหนก็ไปอ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ
เออ ใช่จะทำอะไรก็ทำ อิสระคนไทย
สองคือ ได้เปลี่ยนที่ เราสามารถเปลี่ยนที่ทำงานได้เรื่อยๆมันไม่มีความซ้ำซากจำเจในการทำงานคือมันไม่ใช่ซ้ำซากมันไม่ได้ไม่ซ้ำซากขนาดนั้นแต่แค่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแน่นอนนะบางโอกาสเราได้กลับไปทำงานที่เดิมกลับไปทำงานคลินิกเดิมเช่นเราไปรับพาร์ทไทม์คลินิกเนี้ยเราไปรับบ่อยก็ได้กลับไปที่เดิมๆเพียงแต่ว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่น
อืม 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 อืม
อืม
อาทิตย์นี้ทำที่นี่
อื
วันนี้ทำที่นี่วันนี้มันเปลี่ยน
มโอเค ก็เปลี่ยนแบบ
อืม
สิ่งแวดล้อม
บรรยากาศ
เออก็ดีไม่
ใช่
มัน
สมมติ
เบื่อเนาะ
เออ
ใช่
เออ
รู้สึกไหม
สมมติเราเหม็นหน้าแบบพยาบาลคนเนี้ย
เออ <laughs> ก็จะ
เราเหม็นหน้าพยาบาลคนเนี้ยใช่ไหมเออเราก็
เออเข้าใจเข้าใจ
เออ
ไม่ต้องไปเจอเขา
เออ
เออ
ตลอดเราก็เปลี่ยนที่อื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ดีว่ะแต่ก็ไปเจอคนที่เหม็นหน้าใหม่
อืม
อ่ะถูกถูกถูก
เออ
ไปอีก
ก็มีสิทธิ์จะแบบเจอสถานการณ์ที่มันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออ
อ๋อแต่เราก็ไม่ต้องอยู่นานไง
เออใช่แบบ
ถูกถูกถูก
ใช่ไหมเพราะว่าอ่ะเรามาครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเอาเหอะ
เออเออ
ถูกถูก
เอา
ไม่เป็นไร
ถูกถูก
เหอะคุณ
เออช่างแม่งเออ
ถูกถูกครับถูกครับ
อืม
เข้าใจ
อ๋อโอเค
คือเราไม่ต้องผูกพันกับใครเราไม่ต้องแบบเป็นมิตรกับใครแทบไม่ต้องรู้จักชื่อเลยด้วยซ้ำเราไปทำงานแล้วก็กลับ
อืม อืม ก็กลับเออมัน
เออ
ไม่มี
ก็ไม่
ก็ดีนะ
ข้อผูกมัดใช่ใช่
toxic ไม่ toxic
เออ reset reset
ไม่ ไม่มีโอกาสในการเกิด
เออ
toxic มากนัก
เออโอเคดีนะอ่ะแล้วเราเหนื่อยไหมสมมติถ้าเราต้องไปแบบ
เออ เออ ขับรถอะ
ไปเออ
เออใช่แต่ก็คือต้องยอมรับว่าขับรถเยอะ
เออ
เพราะเราเวลาเรารับงานแบบต่างจังหวัดที่ไกลๆเงี้ยขับรถเยอะเดินทางขึ้นเครื่องบินก็มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ เออ อืม
แต่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบขับรถ
อืม
อืมโอเค
เออชอบขับรถอยู่แล้วงั้นอันเนี้ยตอบโจทย์
อ๋อชิล
ก็เหมือนตรงกับไลฟ์สไตล์
งั้นการ
เออเออ
ถูกถูกการขับรถก็คือเป็นการ เหมือนเป็นการอยู่กับตัวเองอย่างหนึ่งพักผ่อนอย่างหนึ่งเราชอบในการเดินทางเปลี่ยนวิวไปเรื่อย
อืม อืม
อืม
อืม
ๆก็แค่ตื่นเช้าหน่อย
อืม
อืม
ขับรถเยอะหน่อยเวลาเจอรถติดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเค
อืม แล้วเป็นฟรีแลนซ์นี่เป็นออฟฟิศซินโดรมไหม
อืม
เป็น ไม่ได้เป็นตอนทำงานนะเป็นตอนขับรถเนี่ยแหละครับเป็นเป็น
อยากจะรู้ไง
นวดต้องยืด
อ๋อเออเออเออว่ะ
ตลอดเป็นเป็น
ก็คือเรื่องสุขภาพก็ไม่เข้าใครออก
เป็นเป็น
เออ
ใครเลย
เป็น
เออก็
ไม่ว่าจะ
เป็น
เป็นหมด
เป็นอะไรนะคะ
เป็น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 
อืมโอเค
อย่างเราต้องเอาไมค์ไปจ่อไหม
ไม่ต้องเออ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโอเค
มันเสียงมันจะเข้าเอง
มึงพูดไปเถอะมึงจะพูดมึง
ใช่
อ๋อ
พูด
เออเออใช่ถูก
โอเคโอเคได้ได้ โอ
ถูก
เดี๋ยวกูก็จะอย่างนี้เออ
เคโอเค โอเคได้ได้
เออมันเข้าอยู่แล้ว
เออ
ได้ได้ได้
งบน้อยนะคะเราจะต้อง
เอองบน้อย
ได้ได้ได้
ปรับเปลี่ยนนิดนึง
โอเคโอเค
โอเค
แล้วข้อเสียข้อเสียนะ
เอาเดี๋ยวข้อดี
ข้อ
มีอะไรบ้างครับ
หมดแล้วเหรอ
เออเออี
ข้อด
ได้เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมได้เม
เอา อ่าใช่ได้เปลี่ยน
เออ
เนจเวลาได้มีอะไรอีก
เท่าที่ได้ไปเอาแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคิดได้เพิ่มเดี๋ยวบอกให้อีก
อ่า
โอเค
อ่าโอเคอ่าสิ่งที่ข้อ
คิดได้แค่นี้
เออ
เสียที่
ข้อเสีย
ข้อเสีย
คิดแล้วแบบ
ข้อเสีย
เราแบบรู้สึกแบบเออไม่โอเค
ตอน ณจุดแรกเลยข้อเสียที่คิดได้ก็คือหนึ่งคือมัน ไม่สามารถลาได้
อื
ในที่นี้หมายความว่าคือจะไม่ทำงานก็ไม่ทำมาแหละแต่ว่า
มอืม
อืม
ก็ไม่ได้เงิน คือสมมุติเราทำงาน
อ๋อ
โอเค
ในองค์กร
แมนนวลเออ
หรือในเป็น full time อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะมีวันลาแต่ลาแล้วก็ได้เงินไงถูกป่ะมันเงินเดือนมันเป็นแบบ
อืม
fixed cost
อืม
อืม
ตลอดเวลาลาก็ได้เงินแต่อันเนี้ยลาไม่ได้เงิน
อืม
สมมุติเวลาไปเที่ยวใช่ไหมแทนที่เราจะจ่ายแต่ค่าเที่ยวอย่างเดียวเราต้องอดได้เงินด้วยณวันที่เราไป
อืม อืม
เออ
เที่ยวมันคือเหมือนสองเด้งค่าใช้จ่ายที่เสียที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม โอเคก็คือถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็เราลาแล้วเรายังมีเงิน
อืม อยากได้
เออ
เดือน
เงินเท่าเดิมใช่
เออไปเที่ยวก็ได้ตังค์อ่ะเออใช่เราไปเที่ยวไม่ได้ตังค์
แต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดเราหยุดเราจะไม่ได้เงินเลย
ถูกถูกถูก
สวัสดิการก็คือน้อยกว่าเยอะ
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
แล้วภาษี
เออ
อืมอันนี้ข้อดีอันนี้ข้อดีอันนี้ข้อดีครับภาษีจะจ่ายน้อยหน่อย
มึงจะอื้อทำไม
อ๋อเออ
แต่อันนี้เป็นข้อดีภาษีจะจ่ายแบบเป็น40วงเล็บ6ก็จะน้อยหน่อย
เออ
อ๋อ
แค่นั้นเองจะน้อยหน่อย
เอาหลุมเจาะเลย
เอออ่ะ
อ่าใช่ใช่โอ้นึกได้ไงเนี่ยสุดยอด
เออ เออหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เออเป็นไง
มีความแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
เออ
โอเคโอเค
เอออ่ะ
นี่ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือไม่มี
ก็เสีย
career path หมายความว่ามันไม่มีการเติบโตแล้วในการทำงาน
อืม
อืม
คือ
อืมอืม
ถ้า เคยรู้สึกเหมือนกันนะตอนที่ทำงานนี้แรกๆคือเฮ้ยแม่งตันว่ะ
อืมอืม
มันก็ได้แค่เนี้ย
อืม อืม
คือเงินมันไม่มีทางได้มากกว่านี้แหละ
อืม
อืม
ความเติบโตในที่การงานความรับผิดชอบไม่มากมากกว่านี้สุดแค่เนี้ย
อืม อืม
เราทำได้แค่เคยทำวันหนึ่งแบบเดือนหนึ่ง30วัน
อืม
ก็ทำได้แค่เนี้ยไม่ได้เงินมากกว่านี้แหละก็คือสุดแค่
อืม
ก็คือขึ้นกับจำนวน
นี้ มันก็จะตันใช่ใช่คือถ้าถือว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่อึดอัดนะก็จะ
อืม
อืม
ทำงานนี้ลำบากหน่อย
อืม
อืม
แต่สำหรับพี่พี่คิดว่ามันก็โอเคผ่านจุดที่แบบ คิดว่าตันมาแล้วก็คือตอนนี้คือสบายๆแล้วก็ช่างมันเออไม่ได้เออไม่ได้อยากแบบเพิ่มเงินมากกว่านี้หรือคิดว่ามันจะเป็นไปได้มากกว่านี้
อืม ไม่รู้สึกแบบว่าอยาก optimistic อะไร เออ อืมอืม
ในด้านนี้แหละก็น่าจะประมาณนั้น
หรือว่ามันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราเหรอ
เออใช่ใช่ถูกถูกถูก
เออ
เป้าหมายของคนแต่ละคนเลย
คือเราไม่ได้อยากเออโตอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ก็น่าคิดว่ามีส่วนเยอะคิดว่าส่วนอย่างเช่นแบบ ถ้าแบบเพิ่งจบมาสมมติเด็กรุ่นใหม่เพิ่งจบมาขณะที่กำลังรอทำอะไรสักอย่างรอเรียนต่อ
อืม
รอตัดสินใจรอค้นหาตัวเองเขาอาจจะรู้สึกไม่
อืม
satisfy ในการทำงานแบบนี้ก็ได้เพราะ
อืม
มันไม่ได้อะไรอะมันไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นยังไงก็ได้หรืออยากจะเติบโตอยากจะเป็นเฉพาะทาง
อืม อืม
อืม
อันนี้พูดถึงในแง่ของหมอเดียวนะ
ของหมอ
ใช่พี่รู้แค่ในด้านนี้แหละ
อืม
อ่า
อันนี้
อ๋อ
อ่ะเรามีความคิดว่าอยากจะไปทำแบบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ corporate อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เอออยากลองทำไหม
เคยทำแล้วใช่ปะ
เออเคยปะ
เคย
เอออาจบอกความรู้สึกหน่อย
แต่นั่งในออฟฟิศเลยเหรอตอนนั้นอะ
เคยนั่งนั่งนั่งใช่ตอนแรก
จริงเหรอโอเค
อืม
กลับมาเลยด้วยความที่พูดภาษารัสเซียได้เนอะ
อืมอัน
เออ
กลับมาพูด
นี้จบรัสเซียนะคะ
อ๋อจบจากรัสเซียใช่
ใช่
หมอจากรัสเซียนะคะ
ใช่ครับ ด้วยความที่พูดภาษารัสเซียได้
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อยากจะพักเราจะยังไม่อยาก
อืม
อืม
ทำหมอแหละอยากพักเหนื่อย
อืม
ก็เลยทำงานเป็นล่าม ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่พัทยาเห็นไหมทำอยู่โอ้ยปีครึ่ง2 ปี2 ปีครึ่งเลยนะทำนานอยู่ช่วงนั้นรายได้ดีด้วยดีกว่านี้เยอะ
เออ อ๋อ
อืม
เออดีกว่านี้เยอะแต่ว่ามันก็
เออ พอล่ามภาษามันไอ้นี่อะเนาะเออ
อืมรายได้ดีกว่านี้ด้วยเหรอตอนนั้นอะ
มี ดีกว่านี้
ดีกว่าเหรอ
ดีกว่าเยอะดีกว่าสองเท่าสามเท่า
ไม่เพราะมันเป็นภาษาที่มันยากด้วยปะ
นะใช่ณ
เออมันเป็นภาษาที่ต้องแบบต้องการอะเออ
ตอนนั้นณตอนนั้นน่ะรัสเซียมันฟุ้ง
ใช
มันรุ่งเรือง่มาก
อ่า
จีนยังแบบน้อย
ยัง
ยังน้อยกว่าเออใช่
กว่ารัสเซียเยอะใช่รัสเซียคืออันดับหนึ่งแล้วคนไข้เยอะแ
อืม
เออ
ปลเคสหนึ่งก็ได้เยอะต่อวันได้หูได้หลายเคส
อืม
อืม
อืมตอนนั้นคือแบบโหรุ่งเรืองมากแต่มันก็เกิดจุดที่แบบ
แล้วเป็นไงเออเล่าหน่อยเล่า
เออเออ
<sighs>
experience
เล่า
เธอมีอะไรจุยซี่เธอพูดมาหน่อยมา
เออมันทำไมจุดแตกหักคืออะไร
มันก็ถึงจุดที่จุดหนึ่งที่รัสเซียมีปัญหาใช่ไหม
คืออะไร
เออ
รัสเซียโดน sanction ทุบค่าเงินตกคราวนี้เงินคนรัสเซียคือไม่มีเงินแล้ว
อืม อ่
เออ
กับคนตั้งนักเที่ยวก็เลยตกหวบมา
า น้อยลง
อืม
ใช่ทีนี้เงินเดือนจากได้เท่านี้ลดลงมา10เท่า10เท่าเลยนะ
เออ อ๋อจริงป่ะ
อุ้ย10 เท่าเลยเหรอ
10เท่าเลยเพราะว่าอย่างแปลอย่างเช่นวันหนึ่งแปลได้10เคสเหลือสองสามเคสอย่างเงี้ยมันลดลงมา
เออ
โอ้ย
เยอะมาก drop ฮวบเลย
อ๋อเออเออ
อืม จนสุดท้ายคิดว่าโอ้ไม่ได้อันนี้
อันนี้ก็คือมัน significant กับเงินที่เราได้อะ
เกือบเกือบ เกือบเกือบด้วยนะตอนนั้น
เออ หมดไปค่าคอมมันอะ
ที่ทำล่ามอยู่อะตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลอะนะ
อืม
เกือบจะแบบเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างกับเพื่อนรัสเซียด้วยนะ
อืม
เหมือนจะแบบทำไกด์ทำเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
นำนักท่องเที่ยวมาเป็นแบบทัวร์แบบ medical tourism อะไร
เออ
อืมอืม
เมื่อก่อนประมาณเนี้ยดีนะไม่ได้เปิดนะซวยแน่บอกเลย
เออ
เพราะว่า drop เราไม่ขึ้นมาอีกเหรอเพราะรัสเซียมีสงคราม
ดรอปเออไม่ขึ้นเลยเหรอ
ตอนนั้นยังไม่ขึ้นใช่ใช่ตอนนี้ก็ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็
เออว่ะ
คือก่อนช่วงนี้คือแย่มาก
อืม
แล้วก็ตัดสินใจว่าเออไม่ได้แฮะก็ต้องมามุ่งกับอาชีพหมอนี่แหละ
อืม
อื
ประมาณนี้
มโอเคงั้น
อืม
ครับ
ก็เป็นเพราะ environment ใช่ไหม
ใช่เศรษฐกิจหลายอย่าง
ใช่
อืม
ใช่ความซวยใช่
เออ
อ่า
ความ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกไหมที่เราเจอตอนที่เราทำมัน
สวยเออ เออแบบคนอะไรเงี้ยโอ้ยต้องทำงานในโรงพยาบาล
ทำ corporate อ๋อ
เออมันต่าง
นี่โอ้โห
โอ้โหย
กับการเป็นฟรี
โอ้
เออ
แลนซ์อะยังไงอะ
โห ต่างต่างเยอะต่างเยอะคือมันมีปัญหาให้เราต้องกลับมานั่งคิดตลอด
เออ อืม
มันไม่จบ
คือ มันไม่จบ
เออมันต้องไปแก้ใหม่พรุ่งนี้เออ
ใช่แล้วยิ่งทำงานในส่วนของคือทำงานคือเป็นล่ามด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของ
อืม
customer relationship ด้วย
อืม
การติดตามลูกค้าการเอาใจลูกค้าทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาใช้
อืม อืม
กลับมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเราทำยังไง
อืม
อืม
ถึงชนะคู่แข่งทำยังไงให้คนไข้บริแบบ
อ๋อเขาแข่งมันเยอะเนาะพัทยาเออ
โอเคในโรงพยาบาลคือการบริการ
รู้สึกดีที่สุด
ที่ดี
customer relationship management คือทำให้เขากลับมา
ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือต้องแข่งได้
ใช้เอา อืม
ให้เราแข่งกับเจ้าอื่นได้
อืม
อืม
ซึ่งมันยากมากเพราะว่าเจ้าอื่นแบบผมมีแต่เจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นมันจะแข่งเขา
อืมอืมอืม
อืม
แข่งยาก
เออ
เราต้องหาวิธีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราก็ตั้งใจคิด
อืม อืม
strategy คิดนโยบายคุณก็ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
อืม
ทีนี้ มันไม่มีคนให้ความร่วมมือว่ะ
อืม
เออพอเราปล่อยไว้
อ๋อเออเออ
ทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเขา
ไม่รู้ว่า มัน
คอนเซอร์เวทีฟ
คงไปแหวกสิ่งที่เขาทำมาประจำอ่ะ
เขาไม่
อ๋อ
อืม
อยากเปลี่ยนแปลง
เออไม่อยากนอกกรอบโอเค
ใช่ใช่แล้วก็อยากเอ้ยให้คุณยิ้มให้คนไข้หน่อยได้ไหม
เออแค่นี้เองเหรอ
ทำงานเออ
เอ้ยง่ายมาก
คุณแบบทำงานเนี่ยคุณแบบ คุณเจอคนไข้อย่างเงี้ย
อืม
คุณหน้าตาบึ้งตึงเนี่ยใครจะกลับมาใครอยากคุยกับคุณ
อื ม
เออจริง
นา
อ๋อโอเค
ถูกไหม
อืมเข้าใจเลย
คือเราไม่รู้ว่าโอเคแหละคุณอาจจะเครียดหรืออะไรนาเราเข้าใจเพียง
อืมอืมอืม
แบบคนเยอะเออ
แต่ว่า ณตอนนี้คุณทำงานอยู่นะเออคุณแล้วคุณหน้าที่คุณคือบริการอ่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้างานไหนอ่ะคุณยิ้มให้คนไข้หน่อยสิ
อืม อืมโอเคก็คือเราอะต้องเป็นคนที่จะไปเปลี่ยนแปลงให้มันดี
อืม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นแล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันยาก
อืม
โอ้โห
จริงๆเนาะ
โอ้โห
สำหรับ corporate ที่มีคนทำงานอยู่แบบนานแล้ว
จริง
deadwood deadwood โอ้โห deadwood เจอเยอะมาก
เดดูคืออะไรขอคำนิยาม
เออเด
deadwood คือ
หน่อยเผื่อคนเรา
บูคืออะไร
ไม้ที่ตายซาก
ฟังไม่เข้าใจ
ก็คือไดโนเสาร์
แล้ว เออวางอยู่บนพื้นนิ่งๆเป็นหาอะไรไม่ได้แล้ว
เข้าใจเลย เออ
character คือยังไง
อยู่อย่างนั้นใช่เปื่อยตายไปวันๆใช่ใช่
ก็คือไดโนเสาร์ไงรัด มนุษย์ป้า
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ฉันมนุษย์ป้าไป
ยัดอะไรยัดอะไรเข้าให้ก็
ไม่ใช่
ถึงอายุ
ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตลกยัง
อืม
เนี่ยเรานอกเรื่องไปไกลมากเลยนะ
มนุษย์ป้า
เออมา
เออแต่ไม่เป็นไรพูดไปเถอะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
สุดยอดสุดยอดจริง
เออ
เออ
อ๋อเออเออ
เราคือการปะทะกับ deadwood เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไอ้
ใช่เขาจะไม่เปลี่ยน
เออ
แล้วการที่ในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย
เข้าใจเลย
มันเป็นแบบเนี้ยเยอะๆหลายๆคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีผู้บริหารที่อยากจะเปลี่ยนนะแต่พอมาชนกับ deadwood จริงๆแล้วมันก็ยาก
เออ อืม
เออใช่เ
อืม
ยากยากมาก
พราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนแล้วเขาอยู่มานานลาก
ใช่ใช่
มัน
แล้ว
อยู่มานาน
คือมันเกาะแล้วอะ
แล้วถ้าผู้บริหารไม่เอาด้วยหมายถึงใช่ไหม
ถูกถูกถูก
ใช่
คือเขาอยากอะถ้าสมมติที่เคยเจอผู้บริหารอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะเก็บคนที่อยู่นาน
อยากจะ ถูกถูก ใช่ใช่
ใช่
มากกว่ากัน
ใช่ใช่
ผู้บริหารก็เดดวูดเหมือนกัน
ของที่พี่เจอเขาเก็บไง
เออ อ๋อเขาอยากจะเก็บ
คือเราเข้าใจนะเราเข้าใจสมมติเขาเริ่มทำ
อืม
loyalty
กันมาทำกันมาตั้งแต่เปิดแบบโรง
อืม
เออ
พยาบาล30กว่าปีถูกไหมเขาทำกันมาเขา
อืม
เออ
เป็นเพื่อนกันมาเราเข้าใจเราเข้าใจแต่ว่า
อืม
มันก็ได้แค่นี้แหละ เราก็ได้แค่นี้
อืม
อืม
แหละ
ใช่เพราะว่าโรงพยาบาลมันนี่ด้วย
เหมือนบริหารแบบ family อย่างเงี้ยเหรอที่บอกว่า
เออ
เดี๋ยว
เป็นเพื่อนกัน
ใช่ประมาณนั้นคือคิดดูดิมันมีสองโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลที่พี่ทำกับอีกโรงพยาบาลหนึ่งใช่ป่ะใช้เวลาเท่ากัน
เออ เออ
ใช่ป่ะ 30 ปี
อืม
เออ
อีกโรงพยาบาลหนึ่งคือแบบโอ้โหรุ่งเรืองเปิดกลาย
เจริญเติบโต
เออ
เป็นแบบเครือข่ายมากมายมี
เออทำธุรกิจอื่นแล้วอะ
นู่นนี่นั่นเยอะแยะไม่ต้องบอกนะที่ไหนนะแต่โรงพยาบาลเนี้ย
อืม
ย่ำอยู่ที่เดิมมีแค่โรงพยาบาลเดียว
เออเออเข้าใจเพราะ
เพราะอะไร คิดว่าเพราะอะไร
เพราะ vision
เดดวูด อ๋อ
วิชา
ผู้บริหาร
โอเค
เออ
โอ้สำคัญเนาะ
ท่านผู้บริหารใช่ใช่ท่านผู้บริหารใช่ครับ
เออใช่ จริง
ชิหายฉันจะโดนแบบอะไรไหมเนี่ย
อ่ะไม่ไม่โดนเราไม่
ไม่โดนหรอก
อ๋อเหรอเหรอ
ได้พูด
เราไม่ได้พูดถึงใคร
มันไม่น่าอ๋อโอเคโอเค
เราพูดลอยๆ
เออไม่ได้พูดถึงใคร
เออเราพูด
เราพูดลอยๆใครร้อนตัวก็รับไปแค่นั้นแหละเออ
เออ โอเคโอเค แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่โดนหรอก
โอเคโอเค
อ่ะ
ไม่โดนหรอก
โอเค
งั้นอยากให้สมมติถ้าเกิดว่ามี หมอหรือใครก็ตามที่มาดูแล้วเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเราอยากจะทำฟรีแลนซ์หรืออะไร
หรือว่า
อืม
เงี้ยเออ
เออ
อ๋อ
อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
เออใช่
อืม
อ๋ออีกนิดนึงยังข้อเสียไม่จบ
อืมเออ
เอออะไร
เออ
ข้อเสียไม่จบขอข้อ
อืมอืม
เสียที่มันรู้ภายหลังนะครับ
อืม
ข้อเสียที่มารู้ภายหลังเนี่ยคือเนื่องจากเราทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยอย่างงานของสายของที่ผมที่พี่ทำอะนะ
เออ
ซึ่งมันเป็นพาร์ทไทม์ถูกไหมทำงานไปวันๆไม่มีข้อผูกมัดไม่มีอะไรอย่างเงี้ย พอมานั่งคือพอเวลามาคุยกับพวกแกสองคนเนี่ยถูกไหม
อืม
อืม
พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจะรู้เลยว่าเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะพวกแกสองคนมี skill บางอย่างที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น skill
อืม
อืม
ในการ จัดการกับผู้คน skill ในการจัดการกับปัญหา
อื มอืม อืม
skill ในการคิดวิเคราะห์พวกแกจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆพี่ไม่เป็นอย่าง
อืม อืม
อืม
นั้นพี่อยู่ที่เดิม
อืม
เออนี่คือข้อเสียจริงๆของการทำฟรีแลนซ์ในสายพี่นะ
อืม
มันไม่ได้ขัดเกลา skill
อืม
survivor เลยมันไม่ได้ขัดเกลา
เออเข้าใจ
skill การปะทะกับผู้คนเลย
เออ
หรือการคิดวิเคราะห์
อืมอืมอืม
ก็ย่ำอยู่กับที่
รูปแบบมันไม่เหมือนกันนะเนาะ
เพราะว่าเราเปลี่ยนมันเป็นเพราะเราเจอสังคมใหม่เรื่อยๆเหรอใช่แบบว่า
ใช่เพราะ corporate มันคืออยู่ที่เดิมแต่ว่าต้องฝ่าฟันแข่งขัน
อยู่ที่เดิมใช่ใช่ใช่เราต้องเติบโต
ใช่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 
ต่อสู้
เออใช่เข้าใจ
เออมันต้อง catch up เติบโต
ใช่
ใช่ใช่
ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่คนที่เติบโตมาได้คือเก่งนะเพราะว่าคือมันก็มีคนบางส่วนที่
อืม อืม
เจอไปแล้วก็เครียดไง
ไม่ไหวเออไม่ไหว
อืม
มาเครียดแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วก็ท้อแท้แล้วก็ลา
เออ
อืม
ออกไปใช่ไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็แลกกันมาแ
เออ
อื
น่นอนการเติบโตของพวกแกคือแบบ
ม
คือแม่งเก่งคือเก่งนะ
อืม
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 เก่งเออ
ก็เหมือนกับ
ต่อยแม่ง
ไปจะพุ่งเหรอ
อู้อู้ต่อย
สุดยอด
เออ
แม่งเลยเออ
ยอดบวกบวกตลอดบวกตลอด
อ่าอ่าโอเค
ประมาณนี้
อ่ะมีอะไรอีกไหม
ฮะ
ที่อยากจะแชร์
เอออยากจะแชร์
เป็นฟรีแลนซ์
แชร์เหรอ
เออเนี่ยอยากจะแบบบอกใครที่แบบว่าเอ้ยคิดว่าแบบคนที่ต้องแบบมีไลฟ์สไตล์แบบไหนที่แบบว่าเอ้ยเหมาะนะที่จะมาเป็นแบบฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยเออ
เออ
ในฟรีแลนซ์
แบบว่าความคิดยังไงคนเป็นคนยังไงอ่ะ
แย่ละคืออย่างนี้คือไม่สามารถพูดแทนอาชีพทุกอย่างได้นะเพราะว่า
เออ
อืม
พี่คิดว่ามันน่าจะมีความ specific เจาะจง
อืม
แต่ละเรื่องต่างกันนิดนึงพูดในแง่ของ
อืม
เอาแค่หมอกันหมอเออหมอฟรีแลนซ์นะเออ
medical แล้วกันในแง่ของ medical แล้วกันอาจจะเป็น
ภาพรวม
มันเป็น medical ทั้งหมดอะนะ หนึ่งเลยต้องรู้ตัวเองก่อน
อืม
อืม
ว่าตัวเองอะอยากได้อะไรแบบไหน
อืม
เออรู้ให้เร็ว
อืม
รู้จะยิ่งรู้เร็วยิ่งดีใช่ไหม
อืม
อืม
แต่รู้ช้าก็ไม่ได้แย่อะไรนะรู้ช้าก็ไม่แย่อะไรแต่รู้เร็วจะดีกว่า
อืม อืม
อืม
แล้วก็คือถ้าอยากจะ แต่เช่นอยากจะเจริญก้าวหน้าในที่การงานใช่ไหมครับอยากจะเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์
อืม อืม
อืม
อยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมี
อืม
ผลงานวิชาการอย่างเงี้ยเราก็ต้องต่อเฉพาะทางแหละถูกไหม
อืม
อืม
แล้วก็ดำเนินไป จนถึงจุดที่ตัวเองพอใจใช่ไหมอยาก มีเงินเยอะๆ
อืม
ใช่ไหมมีสภาพ ชีวิตที่มั่นคง
อืม
ใช่ไหมก็เหมือนกันก็ต้องต่อเฉพาะทาง
อืม
อืม
เหมือนกันอ๋อข้อเสียอย่างหนึ่งของฟรีแลนซ์คือ มัน unstable นิดนึง
อืมเรื่องเงิน
อืม
อืมใช่ใช่มัน unstable นิดนึงเพราะงานเนี่ยมันไม่ได้มีตลอด
ใช่ไหมเออ
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา
อืม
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 คือแน่นอนล่ะเราจะบอกว่าจะรับหรือไม่รับก็ได้อันนี้ในกรณีที่มีงานไงถูกปะถ้าไม่มีงาน
อืม
<laughs> ทำอะไร
เออเออ
<laughs> อยู่บ้านเฉยๆ
ว่างเลยเออ
ใช่ก็ต้องหางานส่วนอื่นมาทดแทนเอาอะไรเงี้ยแต่ด้วยตัวของพี่อ่ะพี่ชอบ
เอออ๋อ เออ
พี่ จริงๆตอนแรกนิดๆหน่อยๆนะจริงๆตอนแรก
อืม
มีความก้ำกึ่งว่าอยากจะต่อเหมือนกัน
อืม
เออ
ก็มีความมีเคยมีจุดจุดหนึ่งที่มี inspiration ว่าอยากจะต่อเฉพาะทาง
เฉพาะทางใช่
อืม
แต่ว่าพอมันเจอปัญหา108ที่เผชิญตรงหน้าเราตัดสินใจว่าเออมันไปไม่รอดไปไม่ไหวแล้วโอเคงั้นเราเดินทางนี้แหละ
อืมอืมอืม อืม
เออ
พอเลือกมาได้แล้วก็โอเค
อืมอืมเออใช่จังหวะชีวิตที่พอดี
มันก็เป็นจังหวะชีวิตไลฟ์สไตล์ของแต่ละ
ใช่
ใช่
คน
ใช่ใช่
มันเหมือนมันลงล็อกพอดีด้วยสำหรับพี่จ๊อบอะจริง
อะไรอย่างเงี้ย เออ
เคยจะไปทำคลินิกด้วยแบบ
จริงเหรอ
อื ม
full time
อ๋อเออเออเออ
อืม
เออเคยไปทำคิดว่าอีกรอบหนึ่งอ่ะคือมาพอมาทำฟรีแลนซ์อยู่ช่วงหนึ่งแล้วคิดว่าเนี่ยเจอปัญหาที่คิดว่า
อืม
มันไม่มี career path คือเราไปต่อไม่ได้มันสุดแค่เนี้ย
อืม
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 ทำให้ตายมันก็ตันแค่เนี้ย
อืม
ก็เลยอยากจะคิดอยากไปทำคลินิกไปเปิดคลินิกไปเป็นหุ้น
อืม
อืม
ส่วนคลินิกไปทำที่ภูเก็ตอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออ ลงทุน
เออ
เออ
ลงทุนเออว่ะ
จำได้จำได้
คือตอนแรกก็
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไปลองทำก่อนยัง
งานบินไปภูเก็ตนะคะ
ไม่ได้ไปทอคือไปลองไปเป็น full time ก่อนแล้วมาวางแผนว่าเออในอนาคตเนี่ย
เออ
จะทำเพิ่มหรือจะขอเขา
อืม
ทำร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นหุ้นส่วนด้วยกัน
อืม
โควิดจ้ะ
เออ
โอ้โคตรสวยเลยตอนนั้นอะเออ
โควิดจ้ะโดนโควิดจ้ะ
เสียดายช่วงนั้น
แต่ก็เลยโปรเจกต์นี้ก็เลยลกก็เจ๊งไปแต่ว่าด้วยคลินิกเดิมก็ยังอยู่นะแต่เขา
เออ อืม
อืม
ก็แบบ ล้มลุกคลุกคลานไปจนตอนเนี้ยยุลุกขึ้นมาได้แหละแ
อืม
อ๋อเออก็ยัง
ต่ว่าถ้าถามพี่ว่าตอนนี้ให้กลับไปเป็น
อืม อืม
full time คลินิกแล้วจะเป็น partner อีกไหมคงไม่แหละเพราะเวลามันไม่ได้แหละ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ต้องอยู่นู่นอะเออเออ
ณตอนนั้นมันได้อะตอนนั้นกะว่าแบบกะไปทำสัก2 ปีใช่ไหม1 ปีคืนทุนเปิดคลินิก
อืม
อีกที่หนึ่งกลับมาเปิดแถวอาจจะเปิดแถวภาคตะวันออก
เออ
อืม
มาอยู
เออ่
เองอะไรเงี้ยซึ่งภาคตะวันออกจากบ้านเรามันก็ไม่ไกลไงถูกไหม
เออ เออเออใช่
อืม
เป็นคนติดบ้านนะก็
อืมก็ไลฟ์สไตล์
อยู่บ้านน่าจะดีใช่ใช่
เออไลฟ์สไตล์มันก็เออ
แต่ให้ไปตอนนี้ไม่ไป
อืม
เออ
ไปละ
มีอะไรอีกไหม
จังหวะไม่ได้ละเออ
message ที่จะฝาก
ถึง
ถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจ
เออกำลัง
เออคิดอยู่เออว่าเอ้ยทำฟรีแลนซ์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่เขาต้องคิด
หมอเพิ่งจบเลย เออหรือว่าแบบ บอกอันนี้ดีกว่าหมอที่ จบนอกมาแล้วอยากกำลังจะมา
เออ
ทำงานที่ไทยอ่ะเอออยากจะแบบว่ามีแบบว่า
อ๋อ โอ้
suggestion อะไรไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือเบอร์แรกคือหมอจบนอกจริงๆเก่งๆหลายคนมากๆนะ
อืมอืม
อืม
แล้วบางคนก็มี ambition ที่จะแบบเรียนเฉพาะทางแบบแน่วแน่มากแล้วอยากเป็นหมอจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อันนั้นก็คือสุดมากเอาให้ถึงก็ดีเป็นประโยชน์ต่อแบบคนไข้และประเทศชาติ
อืม อืมอืม
อืมอืม
มากๆงั้นคำแนะนำโดย general ก็คือรู้ตัวเองก่อนว่าอยากทำอะไร
อืม
ในชีวิตนะครับ
อืม
อยากแบบไหนอยากจะมุ่งไปทางไหนอยากใช้ชีวิตยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลุยไป
อืม
ถ้าเข้าใจผิด นึกว่าตัวเองชอบแบบนี้แต่พอทำไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่เป็นไร
อืม อืม
อืม
ไม่เป็นไรก็แค่
ก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยน
อืมก็เปลี่ยนได้
ก็คือ
อืม
ทันอืม
ก็เสียเวลานิดนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็เปลี่ยน
อืม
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 หรือรู้ช้าก็ไม่เป็นไร
จริง อืมอืม
อืม
ใช่ไหมก็รู้ดีก็ดีกว่าแต่รู้ช้าก็ไม่เป็นไร
อืม
อืมอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเอาทางนี้ไม่ใช่
ใช่ก็รู้แล้วเออ
ใช่ใช่
ดีกว่าเราไม่ได้ลอง
ใช่
อ๋ออ๋อนิดนึงครับ
เออ
อืม
ถ้าจะฝากบอกน้องๆน้องๆที่จะมาทำ
อืม
ฟรีแลนซ์นะให้เพิ่มพูน ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
หลังจากได้ใบมาแล้วนะให้เพิ่มพูนเสมอ เพิ่มพูนทิ้งไว้เลย ที่เหลือว่ากัน
อืมเพิ่มพูนคืออะไร
เพิ่มพูนคืออะไรอ่ะเออเพิ่มพูนคืออะไรอ่ะ
เพิ่มพูนคือการเวลาเราสอบได้ใบทุกอย่างมาแล้วเนี่ยมันจะต้องถูกส่งไปตามต่างจังหวัดต้องจับฉลาก
เออ อ่
อืม
ที่เหมือนเห็นในหนังอ่ะจับฉลากหมอจบใหม่
า
อืม
ไปอยู่ต่างจังหวัดเขาเรียกเพิ่มพูนทักษะ
เออ อ๋
อ๋อ
เอาไปเป็น intern อ่ะไปเป็น intern
อเข้าใจเข้าใจอ๋อ
เพิ่มพูนทักษะ
ใช่
เข้าใจ
จ้า
ใช่ไปเป็น intern ใช่
ละ
โอเค
ใช่เพราะส่วนตัวเนี้ยไม่ได้ไป
อ๋อ
จริงๆตอนนั้นอ่ะไม่เสียดายหรอกเพราะว่าคิดว่ายังไงซะก็ไม่ต่อแต่พอนั่งนึกถึงจอดปัจจุบันเนี้ยเสียดาย
อืม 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 อื
อืม
เสียดายระดับหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่บางทีมันมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ยและการที่เรามันไม่ได้เพิ่มพูนไว้เนี่ยมันเสียโอกาสตรงนั้น
ม อืม
อืม
นิดนึง งั้นจงเพิ่มพูนนะครับ
อืม โอ้โหคมมากวันนี้สาระสุดๆนะคะสุดท้ายจะฝากผลงานอะไรไหมคะไม่ใช่
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น
ผลงานไม่มี
เออโอเคอ่ะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าใครได้มาฟังเทปนี้นะคะก็น่าจะได้เห็น
ใช่
เนาะทั้งประโยชน์ข้อดีข้อเสียหรือแง่คิดมุมมองในการที่ถ้าเราต้องการที่จะตัดสินใจเนาะโดยเฉพาะคนที่จบใหม่หรือว่าคิดว่าเราจะไปเลือกฟรีแลนซ์นะคะลืมไม่นะคะหรือว่าเราจะทำงาน
อืม อืม
corporate เนาะก็หวังว่าเทปเนี้ยนะหมอจ๊อบเนี่ย
จะเป็นประโยชน์นะคะ
สิ่งที่
แนะนำได้
อยู่ในเทปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มาฟังได้นะคะก็ยังไงวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้เนาะสวัสดี
ใช่ค่ะบริษัทใหม่ใกล้ฉันค่ะ
ใช่แล้วสวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมรอชม EP หน้านะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ
เออเนี่ยฝากผลงานคือผลการช็อกเนี่ย
ฝากผลงานช่อง นะคะ
I like it like
ได้ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Every step we take is.